ค่ะ สวัสดีนะคะนักศึกษาทุกคน ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่อาจารย์จะมาสอนคำสั่งต่างๆนะคะที่อยู่ใน Panel ของ Modify เบื้องต้นเนี่ยก่อนหน้านี้นักศึกษาก็ได้เรียนรู้คำสั่งที่อยู่ใน Panel Draw ไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคำสั่งพื้นฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ Line Polyline Circle Arc นะคะ รวมถึงรูปสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม รูปวงรีเนี่ยมาสร้างเป็นรูปทรงรูปร่างต่างๆแล้ว ทีนี้หากเราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ แล้วก็เข้าใจคำสั่งใน Panel Modify ซึ่งมันมีหลายตัวมากนะคะ เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันคำสั่งแรกนะคะใน Panel Modify ที่อาจารย์จะสอนก็คือคำสั่ง Move นะคะ ก่อนอื่นมันก็ต้องมีรูปร่างหรือเส้นก่อนนะคะ เราถึงจะมีการปรับเปลี่ยนได้อาจารย์จะทดลองสร้างรูปวงกลมขึ้นมาก่อน ใส่ เรเดียนไปที่ 30 มันเล็กมากก็ซูมเข้าไปนะคะ ซูมเราก็กดที่เมาส์นะคะ เลื่อนลูกกลิ้งขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นการซูม ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนลงก็จะเป็นการซูมเอา ซูมอินนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเลื่อนลงเป็นซูมเอา ถ้าเกิดเลื่อนขึ้นเป็นซูมอิน ถ้าเกิดกดค้างก็จะเป็นมือนะคะ ที่สามารถขยับพื้นที่หน้าจอได้ทีนี้อีกรูปหนึ่งที่จะสร้างก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยใช้คำสั่ง rectangle นั่นเองอาจารย์จะสร้างรูปสี่เหลี่ยมที่มีความยาวอยู่ที่ 120 นะคะ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 60 จากนั้นกด enter ทีนี้อาจารย์ต้องการที่จะ move นะคะ วงกลมรูปนี้นะคะ ไปวางไว้ตรงตำแหน่งตรงกลางนะคะ ของรูปสี่เหลี่ยมทำได้ยังไงนะคะ เราก็จะต้องทำการ select นะคะ หรือเลือกวัตถุที่เราต้องการจะ move ก่อน วิธีการ select หรือการเข้าถึงรูปร่างที่เราจะเลือกเนี่ยทำได้ 3 วิธีก็คืออันดับแรกเราคลิกที่รูปร่างที่เราต้องการจะ move ได้เลย หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเราลากเมาส์มาจากด้านซ้ายนะคะ คลุมพื้นที่ทั้งหมดให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ มันก็จะ select เลือกรูปได้นะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ลากเมาส์มาจากด้านขวานะคะ แค่สัมผัสรูปร่างเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น ก็จะ select รูปได้ ทีนี้สงสัยแน่ๆเลยว่า ถ้าเราลากเมาส์มาจากด้านซ้าย แต่ไม่ได้คลุมทั้งหมดเนี่ย มันจะ select ให้เราไหมนะคะ ลองดู อันนี้อาจารย์ลากมาสัมผัสแค่บางส่วนนะคะ แล้วปล่อยเมาส์ เห็นไหมคะว่ามันไม่ select ให้ อีกครั้งหนึ่งไม่ select ให้ มันจะต้องครอบทั้งหมดแบบนี้นะคะ ต่อมา อาจารย์ก็ select นะคะ พอ select ปุ๊บนะคะ อาจารย์ไปที่คำสั่ง move เลยค่ะ ทีนี้พอเรากดคำสั่ง move เนี่ย มันจะถามเราว่าให้เราเอาจุดไหนเป็นจุด base point นะคะ หรือจุดที่แสดงการยืนยันว่าเราจะอ้างอิงจุดนั้นนะคะ เพื่อ move ไปหาตำแหน่งใหม่ อันดับแรกอาจารย์เลือกที่ center นะคะ center ก็คือเครื่องหมายบวกสีเขียวๆนะคะ ที่อยู่ตรงกลางของวงกลมนะคะ ถ้าของใครไม่ปรากฏแบบนี้นะคะ ให้เรามาเช็คที่ Object Snap นะคะ Object Snap เนี่ยเราเปิดหรือเปล่า อันดับแรกเช็คก่อนว่ามันเปิดใช้งานไหม ถ้าเกิดเปิดมันจะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็มาดูซิว่าเราได้คลิกเลือกให้มันแสดงการทำงาน endpoint midpoint นี่ไงคะ center นะคะ นอกจากนี้ที่เราต้องใช้ก็คือgeometric center นะคะสำหรับรูป center ที่อยู่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ node นะคะ quadrant นะคะ ผิวสัมผัสนอกสุดของวงกลมต่างๆ ที่เราต้องใช้นะคะ อันนี้สำคัญแล้วก็ tangent นะคะ นี่ก็ต้องใช้นักศึกษาติ๊กให้เหมือนอาจารย์เนาะ ต่อมา ถ้าเกิดทุกคนตั้งค่าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกที่จุด center นะคะ มันจะโชว์รูปทรงรูปเส้นสีเขียวขึ้นมา ก็เป็นอันใช้ได้ คลิกขวาหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะว่าจะมีเส้นประสีส้มนะคะ ให้เราลากมา เราต้องการที่จะลากไปอยู่จุดกึ่งกลาง ตรงกลาง center ของวงกลมใช่ไหมนะคะ มันก็ขึ้นมาละเป็นรูปแฉกเล็กๆนะคะ ให้เราลากเมาส์นะคะ ไปวาง เรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถ move ได้แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เอา move นะคะ จาก center เนี่ย เราสามารถคลิก move โดยอ้างอิงจากจุดมุมของรูปผิวนอกสุดของรูปวงกลมได้ไหม ทำได้เช่นเดียวกัน ลองดูนะ คลิกที่วงกลมก่อน ทีนี้อาจารย์จะเอาคำสั่ง move เนี่ยนะคะ แต่ว่าจะเอาที่ quadrant นะคะ นี่ เอามาสัมผัสกับจุดกึ่งกลางนะคะ mid point นะคะ mid point ของรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ move จาก quadrant นี้บ้าง ไปสัมผัสกับ mid point ด้านนี้ หรือเอา quadrant ด้านบนมาสัมผัสกับ mid point ที่อยู่เป็นเส้นด้านล่าง หรือ move นะคะ quadrant วงกลมด้านล่าง ให้ไปสัมผัสกับผิวสัมผัสของสี่เหลี่ยมด้านบนตรงจุด mid point แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน รูปสี่เหลี่ยมล่ะ move ได้ไหมรูปสี่เหลี่ยมกันบ้าง เลือกรูปสี่เหลี่ยม move มันก็ถามเหมือนกันว่าจะเอาอ้างอิงตรงไหนล่ะถ้าเกิดอาจารย์อ้างอิงตรงจุดกึ่งกลางของรูปสี่เหลี่ยม เอาไปวางบนจุด center ของวงกลมก็ได้เช่นเดียวกัน เอามุมรูปสี่เหลี่ยมบ้าง ไปวางตรง quadrant นะคะ ก็ได้เหมือนกันคำสั่งต่อมานะคะที่เราจะเรียนรู้ก็คือคำสั่ง copy นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ อาจารย์ก็ต้องการที่จะ copy เนี่ยรูปวงกลมรูปนี้นะคะ มาวางนะคะ ด้านข้างทั้งสองข้างแล้วก็ด้านล่างของรูปสี่เหลี่ยมนี้ วิธีการเลือกที่รูปวงกลมรูปแรกก่อน จากนั้นไปที่คำสั่ง copy เช่นเดียวกันค่ะ เขาจะถามเราเหมือนกันว่า เราจะเลือกจุดไหนเป็นจุด base point นะคะ ที่อาจารย์ต้องการเอามาสัมผัสกับด้านข้างนะคะ ผิวนอกสุดของรูปสี่เหลี่ยม อาจารย์ก็จะเลือก quadrant แบบนี้ ทีนี้เราจะยังออกจากคำสั่งนี้ไม่ได้ เห็นไหมคะ เพราะว่ามันยังมีเส้นปะเนี่ยสีส้มๆเนี่ยอยู่ การที่จะออกจากคำสั่งนี้ได้ก็ต่อเมื่อนักศึกษากด ESC แล้วเท่านั้น ESC อยู่ไหนอยู่บนคีย์บอร์ดนักศึกษานะคะ ด้านซ้ายมือบนสุดกดออกได้เลยค่ะ 1 ครั้ง เห็นไหมคะ เราสามารถกด ESC ออกได้ หากนักศึกษาเนี่ยต้องการที่จะลบนะคะ รูปนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแบบนี้จะลบทิ้งนะคะ ก็ทำการคลิกที่รูปนะคะ select รูปที่ต้องการจะลบเนี่ย แล้วก็กดปุ่ม delete นะคะ ที่อยู่ในคีย์บอร์ดนักศึกษา 1 ครั้ง ก็ทำการลบได้แล้วนะคะ ต่อมาทีนี้เรามาทำการ Copy รูปนี้กันจริงๆจังๆละ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ อาจารย์เลือกจุด center ของวงกลมนะคะ มาสัมผัสที่จุด mid point นะคะ ทีนี้ อาจารย์ก็จะวาง อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะ เลยยังไม่ออกจากคำสั่งนี้นะคะ วาง ที่จุด mid point วางที่จุด mid point ทีนี้อยากออกแล้ว นะคะ อยากออกแล้วก็กด ESC อาจารย์จะทดลอง ย้ายนะคะ วงกลมรูปนี้ไปอยู่สี่เหลี่ยมรูปอื่นนะคะ โดยใช้คำสั่ง copy เลือกวัตถุก่อน เลือก copy ไว้ที่จุด mid point นะคะ โดยจะวางครบทั้ง 4 ด้าน โดยเราเลยยังไม่ออกจากคำสั่ง พอทำครบแล้วนะคะ ก็ ESC ออก ทีนี้นักศึกษาสังเกตรูปนี้นะคะ อาจารย์ต้องการ ที่จะ rotate ต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ รูปนี้นะคะ แต่จะ rotate นะคะ หรือหมุนนะคะ วงกลมทำได้โดยใช้คำสั่ง rotate นะคะ ซึ่งเป็นคำสั่งต่อไปที่เราจะเรียน อันดับแรกคลิกที่ วัตถุก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นนะคะทำการ rotate นะคะ ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นรูปวงกลมนะคะ ซึ่งรัศมีเนี่ยแต่ละด้านเนี่ยมันเท่ากันหมด ถ้าเกิดเราเลือก rotate โดยจิ้มจุด base point นะคะ อยู่ที่จุด center เนี่ย หมุนยังไงมันก็อยู่เป็นรูปเดิมนี่นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะ rotate รูปวงกลมรูปนี้เราต้องเลือกที่ quadrant นะคะ อาจารย์ลองกด quadrant ด้านบน เห็นไหมคะ มันหมุนได้ นี่นะคะ หมุนได้ ทีนี้เราจะปล่อยตรงไหนล่ะ ใช่ไหมคะ จะปล่อยได้ยังไง จะปล่อยยังไง มันไม่หลุดเลยเนี่ย นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ ค่าองศาให้มันว่าเราต้องการที่จะหมุนน่ะ ไปที่องศาที่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้อาจารย์อยากที่จะวางที่ตำแหน่งด้านบน ด้านบนแบบนี้นะคะ อาจารย์ใส่ไปที่180 enter เห็นไหมคะ หมุนมาด้านบนแล้ว เอาอาจารย์แล้วเมื่อกี้ พอหนู rotate มาน่ะ รูปนี้มันก็หายไปนะคะ มีวิธีค่ะ ถ้าเกิดนักศึกษาต้องการคงรูปนี้ไว้นะคะ สามารถทำได้นะขออนุญาต ESC กลับไปก่อนนะคะ ขออนุญาต Ctrl อาจารย์ขออนุญาต Ctrl Z กลับไปหนึ่งครั้ง ทีนี้เรามาดูใหม่ กดคลิกที่รูปที่ต้องการจะ rotate นะคะ คลิกไปที่คำสั่ง rotate เลือก quadrant นักศึกษาเห็นไหมคะว่า ก่อนหน้าที่จะให้ใส่มุม 180 เนี่ย มันจะมีลูกศรชี้ลงใช่ไหมคะ ให้เรากดที่คีย์บอร์ดเนี่ย ลูกศรชี้ลง ทีนี้มันจะถามเราแล้วว่า รูปนะคะ วงกลมรูปดั้งเดิมเนี่ย ก่อนที่เราจะ rotate น่ะ เราจะให้มันยังอยู่ไหม ถ้าเราต้องการให้มันยังอยู่นะคะ เรากด copy นะคะ แล้วองศานะคะ ถ้าเกิดต้องการเป็น 180 ตามค่าที่มันปรากฏหน้าจอ ก็กด enter เข้าไป 1 ครั้ง เราก็จะได้ รูป วงกลมนะคะ ที่เกิดจากการ rotate ลองทำรูปอื่นๆดูบ้างนะคะ ทีนี้ถ้าเราตั้งจุด ตำแหน่งอื่นๆ ที่เป็นพวก mid point ไว้แล้ว เราก็สามารถลากเส้นประสีส้มเนี่ย ไปสัมผัสได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกดองศาแบบนี้ ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ก่อนที่จะกดปล่อยวาง อย่าลืมทุกครั้งนะคะ ไปเลือกว่าเราจะให้มัน Copy ด้วย ถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะลบรูปนี้ทิ้ง ดูอีกครั้งกด Ctrl Z กลับไปก่อน Rotate อาจารย์เลือกตรงนี้เป็น Base Point นะคะ ทีนี้อย่าลืมนะคะ กดลูกศรก่อน ลง เอา Copy ไว้ด้วยนะคะ เราค่อยลาก มาเชื่อมกับจุด Center หรือจุด Quadrant หรือจุด Mid Point ตรงไหนก็ได้ที่มันขึ้นตัวเขียวๆแบบนี้ แล้วก็วาง กดลูกศรลง Copy นะ ทีนี้จะลองใส่เลข 90 ลองเปลี่ยนองศาดูบ้าง เห็นไหมคะ มันก็จะหมุนไปที่ 90 สมมติอาจารย์อยากเปลี่ยนเป็นมุม องศาอื่น ถ้าเกิดว่าอาจารย์อยากใส่เป็น 30 บ้างล่ะ มันจะ เป็นรูปไหน ลองดูนะ 30 enter มันก็จะหมุนไปที่ 30 แต่ทีนี้อาจารย์ต้องการที่ทำมันเหมือนกันนี่แหละ ลืมคลิกที่รูปก่อน rotate เราจะลากมาตรงๆก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมกดลูกศรลงก่อนแล้วบอกมัน copy Copy 180 Enter เรียบร้อย ต่อมานะคะคำสั่งที่นักศึกษาจะต้องเรียนรู้อีกก็คือ คำสั่ง Mirror นะคะ Mirror ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการ กลับด้านไปอีกข้างหนึ่งนะคะโดยลักษณะแบบส่องกระจก นะคะเรียกว่าคำสั่ง Mirror สมมุติว่าอาจารย์แนนเนี่ย ด้านนี้ไม่มีขอลบทิ้งไปก่อน ขอลบทิ้งไปก่อนนะรูปนี้ ทีนี้อาจารย์ต้องการที่จะ mirror นะคะวงกลมสองรูปนี้โดย ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าอาจารย์ขี้เกียจมานั่งสร้างทีละวงแบบเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็จะทำการ select นะคะ แล้วก็กดคำสั่ง mirror ทีนี้มันจะถามว่าให้เราเอาจุดไหนอ่ะเป็นจุดแกนอะคะแกนในการอ้างอิงนะคะหรือเป็นเส้นแบ่งที่จะ mirror ไปอาจารย์ต้องการ จุดกึ่งกลางของรูปสี่เหลี่ยมนี้เลยเนาะอาจารย์ก็จะคลิก ปึ้ง นะคะ แล้วก็ลากมาตรงๆเลยนะคะ จากนั้นทำการ คลิกปล่อย ทีนี้เขาจะถามว่า จะให้เราเนี่ยลบรูปเดิมที่เป็นรูปแรกที่เรา select เอาไว้ไหมถ้าเรา ตอบว่า yes มันจะลบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการนะคะที่จะลบให้เราตอบ no อีกครั้งนะคะ mirror เราก็หาจุดอ้างอิงให้มันเป็นจุดกึ่งกลาง เมื่อได้ที่แล้วก็ทำการตอบ no นะคะว่าเราต้องการรูปสีรูปวงกลมสองรูปแรกนี้ไว้อยู่ เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถ mirror ได้นะคะ ทีนี้คำสั่ง mirror เนี่ยมันก็มีประโยชน์ อีกลักษณะหนึ่งในกรณีที่รูปของเราเนี่ยมันมีลักษณะ ซ้ายขวาเหมือนกันนะคะเราก็จะสร้างรูปทีเดียว เช่นไอ้พวกการเขียน วัตถุต่างๆที่มันสมมาตรกัน เช่นแก้วนะคะแจกันเป็นต้น เดี๋ยวเรามาลองดูเนาะอาจารย์จะใช้คำสั่ง polyline สร้างรูปแจกันขึ้นมาก่อน สมมุติ ปึ้ง ESC ออก ทีนี้อาจารย์ไม่อยากมาสร้างอีกข้างหนึ่ง นะคะ อยากสร้างข้างเดียว เราจะใช้คำสั่ง mirror นะคะ เพื่อ mirror ด้านนี้นะคะ ให้ไปอยู่ฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นรูปร่างที่สมมาตรกัน วิธีการนะคะ select วัตถุก่อนทุกครั้งนะคะ ไปที่คำสั่ง mirror นะคะ ทีนี้ หาตำแหน่งที่เป็นแกนแบ่งนะคะ อาจารย์เลือกจุด endpoint นะคะ ด้านบน แล้วก็ ลากลงมานะคะ ตรงๆเลยธรรมดา หรือจะเอามาชนจุด endpoint ตรงนี้ก็ได้นะคะ คลิกนะคะ หลังจากนั้นตอบ no นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ เส้นที่มันเชื่อมต่อกัน แต่สองเส้นนี้นะคะ มันไม่ได้เชื่อมต่อกันจริงๆนะคะ เพราะว่ามันยังเป็นคนละเส้นกันอยู่นะคะ รู้ได้ยังไงนะคะ รู้ได้ก็คือถ้านักศึกษาคลิกที่เส้นเห็นไหมคะ มันไม่ได้เชื่อมต่อกัน นะคะ มันแค่ mirror เส้นไปอีกข้างหนึ่งเฉยๆ แต่มันยังไม่ได้เป็นเส้นต่อกันเหมือนลักษณะของเส้น polyline แบบนี้ คำสั่งต่อไปนะคะที่นักศึกษาต้องรู้นะคะ ก็คือคำสั่ง trim นะคะคำสั่ง trim มีไว้ทำไมนะคะคำสั่ง trim ก็คือสมมุติในรูปนี้นะคะ อาจารย์ต้องการที่จะลบบางเส้นที่อาจารย์ไม่ใช้ออกนะคะ ทำได้ยังไงนะคะ เริ่มแรกคลิกที่คำสั่ง trim ได้เลยนะคะ ทีนี้มันจะปรากฏตรงที่เมาส์เราอะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆเห็นไหมคะ ทีนี้ บริเวณเส้นไหนที่เราต้องการลบนะคะ เราก็ทำการเอารูปสี่เหลี่ยมเนี้ยตรงเมาส์เนี่ยไปสัมผัสกับมันซะ สมมติเราจะต้องการลบเส้นนี้ซูม พอเราลากเมาส์มาโดนเนี่ย แค่โดนแค่นั้นนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นรูปกากบาทสีแดงขึ้นมา แสดงว่ามันลบได้นะคะ trim ออกได้เราก็กด trim ไปเลย แต่เราจะคลิกแบบนี้ทีละเส้นก็ได้นะคะ หรือเราจะ ใช้เมาส์เนี่ยค่ะ แค่ลากให้มันสัมผัสเฉยๆมันก็ลบให้เราแล้ว นี่ ตรงไหนต้องการลบนะคะ เพียงแค่ลากเมาส์เนี่ย ไปสัมผัส แบบนี้ ทีนี้มันยังไม่ออกจากคำสั่งนะคะ ถ้าต้องการออกจากคำสั่งให้กด ESC ออกไป พอเรามาพิจารณานะคะ ตรงคำสั่งทิมเนี่ย เราจะเห็นลูกศรนะคะ เลขๆสามเหลี่ยมตรงนี้อยู่นะคะ ถ้าเราลองคลิกเข้าไปนะคะ เราจะเจอคำสั่ง extend นะคะ ซ่อนอยู่นะคะ ให้เรากดคลิกนะคะคำสั่ง extend เนี่ย เป็นลักษณะของการต่อเส้นนะคะ อาจารย์จะทดลองสร้างรูปขึ้นมาก่อนนะคะ อาจารย์มีรูปแบบนี้นะคะ ทีนี้อาจารย์เนี่ยต้องการที่จะ เอาเส้นนี้นะคะ ยาวมาเลยนะคะ มาชนกับตรงนี้นะคะ เราจะใช้คำสั่งต่อเส้นวิธีการนะคะ ไปที่คำสั่ง extend นะคะ ทีนี้มันจะ ให้เราเลือกนะคะ เส้นที่เราต้องการจะต่อ อาจารย์แนนเลือกเส้นนี้นะคะ มันจะต่อนะคะ ไปชนกับเส้น ที่อยู่ ใกล้ที่สุดก่อน นะคะ อาจารย์คลิกหนึ่งครั้ง ทีนี้อาจารย์ยังอยากต่อไปอีกนะคะ ไปชนตรงนี้ ก็คลิกอีกหนึ่งครั้ง ทีนี้มันยังไม่ออกจากคำสั่งนะคะ เราสามารถเลือกเส้นอื่นๆได้อีก นี่เราก็จะต่อเส้นได้แบบนี้นะคะ ลองอีกครั้งหนึ่ง ต่อเส้นด้านบนบ้าง เห็นไหมคะว่ามันจะไปชนกับเส้นแรกก่อน เราก็กดอีกก็ได้ แบบนี้ ทีนี้ เราลองมาเช็คดูซิว่าไอ้เส้นที่เราต่อเนี่ยมันเชื่อมกันเป็นเส้นเดียวเลยไหมนะคะ วิธีการเช็คก็คือเอาเมาส์ไปคลิกที่เส้นเลย เห็นไหมคะว่า ตอนแรกอะเส้นมีนิดเดียว แต่พอเราต่อเส้นโดยใช้คำสั่ง extend แล้วเนี่ย เส้นมันเชื่อมจนเป็นเส้นเดียวกัน แตกต่างจากการใช้ลายนะคะ แบบนี้ สมมุติเริ่มแรกเส้นมีแค่นี้นะคะ แล้วเราเชื่อมเส้นไปเรื่อยๆ แบบนี้ แล้วพอเราเอาเมาส์มาคลิกดู มันเป็นเส้นใครเส้นมันนะคะ เห็นไหมคะ เส้นมันไม่ได้เชื่อมต่อกัน เป็น polyline นะคะ เหมือนกับ ที่เราใช้คำสั่ง extend นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาลองดูว่านอกจาก extend เนี่ยมันจะเชื่อมเส้นตรงได้แล้วนะคะ มันเชื่อมเส้น ที่เป็นลักษณะของส่วนโค้งแบบนี้ได้ไหมนะคะ เราไปที่คำสั่ง extend หนึ่งครั้งแล้วเรามาลอง ต่อเส้นดูซิว่าไอ้รูปที่มันเป็นวงกลมแบบนี้มันส่วนโค้งแบบนี้นะคะ มันจะต่อจนเป็นวงกลมได้เลยไหม วิธีการทำเหมือนกันเลยนะคะ คลิกที่เส้นก่อนอันดับแรกอาจารย์ไปที่ extend ใหม่ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้ ที่ไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเชื่อมแล้วมันสิ้นสุดจนเป็นวงกลมแบบนี้มันต่อไม่ได้ ดูอีกครั้งนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเชื่อมเส้นนี้นะคะ แล้วให้มันเป็นวงกลมเลยนะคะ ต่อแล้วโค้งเลยเป็นวงกลมเลยเนี่ย มันคลิกไม่ได้เลยนะคะ พอคลิกปุ๊บนะคะ มันจะเกิดเป็นรูปทรงวงกลมแล้วก็ขีดว่าทำไม่ได้ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าวงกลมรูปนี้นะคะ มันไม่ได้เราไม่ได้เชื่อมให้มันเป็นวงกลมเลยในทีเดียวนะคะ มันมีช่องว่างอยู่แบบนี้ มันสามารถที่จะเชื่อมได้เห็นไหมคะ นี่ เชื่อมได้ ถ้าเกิดแบบนี้มันต่ออย่างเงี้ย มันต่อได้ มันต่อได้ แต่ทีนี้ปัญหาของมันคือ เส้นที่มันต่อได้เนี่ย มันจะไม่เป็น polyline หรือเป็นเส้นที่เชื่อมต่อกันเห็นไหมคะ นี่มันจะไม่เชื่อมต่อกันสนิทนะ นักศึกษาต้องลองไปทดสอบนะคะ แล้วก็ลองไปลองเล่นๆดูสำหรับในคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะสอนเฉพาะแค่คำสั่ง move นะคะ copy rotate mirror trim กับ extend ก่อน แล้วเดี๋ยวคำสั่งอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในโหมด modify นะคะ ที่มันซ่อนอยู่พวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ